พุธค่ะ ส่งมินน้อยไปโรงเรียนก่อนค่ะ
ดีไหม
เอ็มนุ่งเฮาลูกเสื้อยาวนะ คอย
ไม่ได้หนาว
ไม่ได้หนาวบอกว่าลงมาเพื่อจะ
ก็ไม่ได้หนาว
โอ้ไม่ได้หนาวแล้วไงโหหนาวหนาว อะไรติดน่ะ ไปไป ไปเดินไปไปกินข้าวลูกมินจะกินข้าวกับอะไรเนาะวันนี้ฮะ กินข้าวกับอะไรเนาะ
ไข่เจียวกับไข่ดาว
เอาไข่เจียวไข่ดาว เอากินหมดเหรอไม่ใช่กินแค่ไข่ดาวก็อิ่มแล้วเหรอ อ่ะไปไปเดินเดินเดินลูก หลบลุงเขาด้วยหลบลุงเขาด้วย โอ้รถลุงโอ้ลุงเขามาเก็บหลอดไฟ ลุงเขามาเก็บหลอดไฟ มา โรงเรียนอีกแล้วค่ะ วันอะไรลูกบอกลุงดิ
วันพุธค่ะ
<laughs> วันเสาร์ตีศุกร์น้อยเสาร์ วันเสาร์น้อยแล้ววันศุกร์
เดือนรับหน่อยทำกันสามสองวันนี้วันอะไรวันศุกร์
ศุกร์ตลอดเลย ฮัลโหล ไปเร็วน่ะเห็นไหมพี่นะพี่นะก็ไปโรงเรียนแล้ว ใช่ค่ะ ไปกินข้าวโรยเกลือปะ ไม่กินอะไรทอดไข่ดาวเหรอ <laughs> นี่ยายอ้อยทำข้าวต้มนี่ลูกมากินโอ้ยพอดีเลยค่ะขอบคุณค่ะยายอ้อย โอ้โหมัน เยอะไปไหมเนี่ย
นี่น้อยกว่า
อ่ะพี่พอก็กินกับน้องด้วยอ่ะ ถ้วยหนึ่งมันจะได้ไม่ อ่ะลูกนี่ อันไหนปะไปกินข้าวลูก
ครับ เอาละบ่พี่เอาละบ่
เออเอาแล้วได้ลุงพอยังมีเยอะ กินแล้วรวย กินแล้วรวยแต่เออผลไม้บวงสรวงใช่ไหมเออให้กินด้วยหน่อยเดี๋ยวเบ๊ก็ลืมเลย เอาป้อนข้าวนอนแล้วไปนั่งรุ่นนั่งกินข้าวกับอาพลอยแล้ว
คอยหนูเดียวสนุกเลยพี่กินองุ่นด้วยนะ
ที่ไหนไม่หนูกินข้าวแล้วก็ไปเร็ว เดี๋ยวเราต้องไปโรงเรียน
เรียนนะเร็ว มานั่งเร็ว พี่คะกินแล้ว
พี่กินแล้วลูก
เลยค่ะเร็วๆค่ะ พี่ไปแล้ว กินเลยดิ
อืม
อร่อยไหม
อืมกินข้าวต้ม อร่อยเลย อร่อยไหมลูก เอออย่าเอาเสื้อเช็ดสิ เดี๋ยวไปหาทิชชู่ให้ก่อน เอาทิชชู่ให้เอาหมดแล้วลูกอยู่นี่เนี่ยนี่ไงลูกอ่ะ นี่ไง ว้าวนี่เอาไว้ลองแบบนี้ นี่
แม่เอาช้อนมากี่อัน
นี่เหน็บใส่แบบนี้เลย
แม่ทำไมเอาช้อนมาเยอะจังล่ะกินได้สองคนมันอันนี้ก็สองอัน
บอกโอ้ มันติดเลยลูกนี่
อย่างละสองอัน
เออทำแบบนี้นะนี่ภัตตาคารเขาจะทำแบบนี้ แล้วก็เช็ดปาก
อ่ะ
โอ้คือคนที่เก็บเรียบร้อยเขามาไปเนาะ เอาไว้ใน
ค่ะ มาแล้ว
วันนี้กินหลายคำ
เออกินหลายคำเลยลูกเก่งจังเลย
ปกติกินประมาณ
อะไรเธอ
ไม่เกิน5 คำมันจะเกินแล้ว
ก็ของ อืม
ซด
เออ
เอาหมูไหม ไม่เอาหมู เอามันจะหมูว่ามากินนะ เอาไปกินข้าวด้วย โอเค
มาลามาไหว้ไปให้ลามาให้ไหว้ ไปให้ลามาให้ครอบ
หนึ่งสอง ฮัลโหล กินสิ เร็วๆนะพี่พลอยไปปากนะ โอเคเก่งจังเลย ดูพี่พลอยกิน ตักเองเลย มาวางไว้ก่อนแม่หุ่น
อันนี้นั่นละโอ้ยนี่
เดี๋ยวลอง
กินลูกอ้าวอร่อยจังเลย
วันนี้กินเยอะจะ10 คำแล้ว
กินข้าว โอ้ตากินเองด้วยอ่ะกินแข่งลุงช่างเลย
คำแล้ว
ว้าวกินเยอะๆลูก อุ้ยมีเพื่อนกินข้าวด้วยเนี่ยเดี๋ยวอาพลอยก็ไปส่งไปโรงเรียนด้วย
ไม่เป็นไร
ว้าว ว้าวเปื้อนแล้วเปื้อนปากแล้วเอ้ย เออ
มันเปื้อนหรือเปล่าแม่ตรงนั้นอ่ะ
ชิเลย
ทำอะไร
ตรงที่แม่วาง
อ๋อพอดีป้อนข้าวเด็กแล้วจะไปส่งโรงเรียนก่อนค่ะ
ว่าไงจ๊ะคนสวย
คนสวย
สวัสดีค่ะก่อน
หนูกินข้าวจะไปโรงเรียนค่ะ
นี่สวัสดีค่ะก่อน
ว่ายายก่อนลูก
ยิ่งโตยิ่งสวยนะลูก
<laughs> อากินลูกเก่งจังเลย
ไม่เห็นเลยเมื่อวานถามหาอยู่
เออไปเล่นกับอา เล่นกับพี่ๆ
อืมอืม
ว่าโอ้
อันนี้ไม่ได้กินหรอกวันนี้ใส่ทิชชู่
วันนี้ให้ลุงเสือไปส่งไหมเนี่ย
อ้าวใครโทรมาหาเจ้ย
วันนี้ให้ลุงเสือไปส่งไหมเนี่ย
ทิชชู่หมดแล้วเหรอ
อยากไปส่งเด็กนักเรียนน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวแม่ให้
เมื่อวานเราไปส่งเด็กนักเรียนคนหนึ่งขึ้นรถตู้ไปเรียนเราก็ให้ตังค์เขา20นะ
โอ๊ย
เดี๋ยวรับสายของเจ้ยก่อนเด้อ
อย่าตักอันนั้นสิลูกโอ้ยพุ่นหมดแล้ว
เฮ้ยน้ำเดี๋ยวนี้เขามีสันไลไหม เขามีสันไลมาไหมเนี่ย
ไม่มี
มีจะมีเหมือนมีใดบ่
ฮัลโหล
บอกเดี๋ยวถูกไม่ได้
โอ้ยลูกมันจะเปื้อน
เดี๋ยวถูกเราซื้อสันไลมา
ยังประมาณเที่ยง
เออ
จะขวดน้อยนั่น
แมนเอาขวดน้อยนึงก็พอ ฉันไล่กับสกอตไบรท์
ครับผมเก็บขยะอยู่ตอนนี้เจ้ยเก็บขยะอยู่ครับ
ตักทีละน้อยลูกตักทีละน้อย
ใครโทรมาหาเจ้ยเนาะ
น้อยก็น้อยเกิน มันตัดมันน้อยให้นะ
เอ้ยเอาเถอะเอาเถอะน้อยก็ได้ลูกอ่ะ เดี๋ยว
หรือฝั่งไหนยังไม่เก็บนะ
เดี๋ยวมันเปื้อน
นะคะสวัสดีจ้านี่ขอบคุณนะ
ฝั่งไหนยังไม่เก็บนะ สวนหย่อม
อืม วันนี้เขากินข้าวเยอะมาก
เดี๋ยวฝั่งสวนหย่อมยังไม่
ใช่กินข้าวเยอะ
ปกติเขา
เก็บ
เลย
กินประมาณ5 คำวันนี้กินเกินไปแล้วจะ20 คำแล้ว
เก่งมากค่ะ อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะ เช็ดปากก่อน
กินองุ่นต่อกินผลไม้
เออเก่งมากค่ะกินข้าวเยอะแล้วกินได้
อืม
เก็บเงินน้อยกดโทษนะ
อยากขึ้นมาตัว
อยากกินองุ่นมากเลยอ่ะแต่หิวอ่ะ
ยาย อะไรจะไปดู
โอ้ลุงเสือหิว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 แล้ว
ใครให้กินองุ่นจะพาไปเซเว่นน่ะ จะพาไปเซเว่นจะพาไปเล่นสวนน้ำจะพาไปเล่นยีราฟจะพาไปขี่ไดโนเสาร์ด้วยนี่ตังเรามีเยอะมาก
โอ้โห
ใครให้เรากินองุ่น
ว้า ว
อืมนี่
เราไปขี่จระเข้ด้วย
อะ
โอ้ได้กินแล้ว
โอ้ล่อจะไปขี่หลายอย่างแล้วนะกว่าจะได้กินองุ่น
เดี๋ยวเพื่อบอลเยโลมาเป็นโจ
เฮ้านี่ละวันละโลน่ะโลจำแจ้ว
สวัสดีจ้านี่นุ่นน้อยก็จะไปโรงเรียนแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ